สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมา test ลูก 308 Win นะครับ180 เกรนนะครับยี่ห้อนี้เลยวินเชสเตอร์ นะครับ แล้วก็เราจะมาดู เรื่องของความเร็วกันนะครับโดยใช้ เครื่องวัดความเร็วต้นนะครับอันนี้คือของ Garmin นี่ครับนี่คือลูก180 เกรนนะครับ นี่ครับ5 นัด ค่าเฉลี่ย ไปนะครับเป็นลูก180เกิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ใส่ซับ ความเร็วจะเป็นยังไงดูกัน ดูเลย ใส่ซับ